ครับนี่ก็เป็นบริเวณด้านบนนะครับอนุสรณ์สถาน วีรชนแห่งค่ายบางระจัน นะครับแห่งค่ายบางระจันซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั้นได้มา เสด็จมาพระราชดำเนินมาประกอบพิธีเปิดเมื่อวัน ที่ 19 วันพฤหัสที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2519 นะครับประวัติเขียนไว้ที่ แท่นของอนุสรณ์สถานวีรชน ค่ายบางระจันนะครับในเป็นบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ผู้กล้านะครับที่ รักษา นะครับแผ่นดินนะสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับถึงแม้ค่ายบางระจัน ผู้กล้าทุกท่านจะเสียชีวิตลง แต่วีรกรรมของท่านนั้นนะครับก็ได้ ทำให้ผู้คนสมัยปัจจุบันนั้นได้เรียนรู้และจดจำ นะครับการรักชาติบ้านเมือง ให้อยู่ความรักความสามัคคีนะครับอยู่ในความรักความสามัคคี ของวีรชน วีรกรรมที่ท่านนั้นได้ทำ ไว้นะครับเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับบริเวณรอบๆนะครับบริเวณรอบๆวีรชนนะครับอนุสรณ์สถานวีรชน ค่ายบางระจันนะครับบางระจันนี่เป็นด้านบนนะครับ เป็นด้านบน นะครับรอบๆอนุสรณ์สถาน